ที่อยากจะขอยืมตัวเจเดนแดนเลย อาร์เน่สล็อตนะครับควรจะให้โอกาสเจเดนแดนเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากขึ้นกว่านี้ เด็กหนุ่มคนนี้นะครับสามารถที่คือเวลาลงสนามเนี่ย ผู้เล่นคนนี้ไปมีความทุ่มเท อาร์เน่สล็อตยืนยันในข่าว เจเดนแดนมีความทุ่มเท มีทัศนคติแบบนั้นในการเล่น ซึ่ง คุณต้องให้เวลาในเด็ก ให้แดนเนี่ย พิสูจน์ตัวเอง นั่นก็หมายความว่านะครับเจเดนแดนเนี่ยไม่ควรปล่อยถูกยืมตัวไปแต่ว่าการปล่อยยืมตัวได้เล่นทุกสัปดาห์ เป็นสิ่งที่ควรทำก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับว่า เจเดนแดนไม่สมควรปล่อยยืมตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ ดิอาซกันบ้างนะครับผมจะอัปเดตในส่วนของฟุตบอลสามหกห้าให้ฟังเมื่อสิบห้านาทีที่ผ่านมา